ขอโทษนะถ้าเกิดว่าขอโทษด้วยแล้วกันที่อะไรวะ ด่าอะไรไปอ่ะแล้วเราพวกเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วก็นี่ไปก็ขอโทษแล้วกันนะ รู้สึกผิดอยู่รู้สึกเสียใจด้วยอยู่ เพราะเห็นบางคนบอกว่าแม่งร้องไห้เลยจากคำพูดของกูนะไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ได้รู้สึกดีเลยจุดประสงค์กูก็คือแค่ให้คนกลุ่มเล็กๆอ่ะที่เป็นคนอีสานอ่ะ กลุ่มนั้นอ่ะเจ็บช้ำน้ำใจเฉยๆเว้ยแต่ว่าได้ขับกูเล่นแค่คลับเฮาส์ถูกป่ะ แต่คนที่อัดอ่ะมันเอาไปลงเฟซมันทำอย่างนั้นมันก็จะยิ่งทำให้คนอีสานเขาได้รับคำพูดอันหยาบคายและส้นตีนของกูซึ่งจุดประสงค์กูไม่ใช่ จุดประสงค์ของกูก็คือต้องการแค่แบบว่าให้คนคนนั้นในกลุ่มนั้น5 คน 5-6 คนเอง เล่น RV ครับเล่นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย วุ้นไหนอะไอ้วุ้นเฟกมะเนี่ยใช่ไหมหรือว่าคนละวุ้น สักมากี่บาทครับพี่ ไม่รู้ว่าสักมากี่บาทหลาย